สวัสดีผู้ชมนะครับ พบกับผมหนุ่มน้อยแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้เราพามาพบกับเจ้า KOMATSU PC สองร้อยสิบ แอล ซี นะครับตัวนี้เป็นบูมยาว สิบแปด เมตรนะครับ ตัวนี้สเปครถก็ช่วงล่างล้อเลอร์ เก้า ลูก carrier สอง ลูกนะครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซนนะครับ ตัวนี้ใช้ปั๊ม KOMATSU นะครับ ใช้เครื่อง KOMATSU ตัวนี้อัตราการประหยัดน้ำมัน ก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ใส่ปั๊ม พี ซี สามร้อย นะครับ คันนี้ก็เป็นสเปคบูมยาวใส่บุ้งกี่ขนาดตันห้านะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ตัวนี้ก็มีออปชั่นก็มีตัวกล้องหลังนะครับ แล้วก็มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เอยเสียบสายแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วเขาก็จะดูดน้ำมันหมดนะครับ ก็สะดวกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ต้องไปปั่นนะครับ เราก็เวลาก็ใกล้หมดก็มันจะลำบากตรงที่ว่าเราต้องตะแคงถังให้นะครับ เพื่อปั๊มดูด ตัวนี้ออปชั่นก็รับประกันเยอะนะครับ รับประกันเยอะ ก็มีบูมอาร์มปั๊มนะครับ เครื่อง แล้วก็ช่วงล่างมอเตอร์สวิงนะครับ เฟืองเอวนะครับ รับประกันหลายอย่างนะครับ บูมอาร์มท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม ตามอู่ใกล้ๆบ้านได้นะครับ ตามศูนย์ใกล้บ้านคุณผู้ชมได้เลยนะครับ